ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B มีความแตกต่างที่สำคัญอย่างยิ่ง ความรุนแรงและการกลายพันธุ์ของทั้งสองสายพันธุ์นี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับวัคซีนป้องกันอย่างถูกต้อง ความแตกต่างระหว่างไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A มีความรุนแรงและศักยภาพในการกลายพันธุ์มากกว่าสายพันธุ์ B ซึ่งสามารถทำให้เกิดการระบาดใหญ่ได้ง่ายขึ้น แต่สายพันธุ์ B ก็ไม่ควรเลือกเล่น การระบาดของสายพันธุ์ B มักจะเกิดในวงกว้าง และมีอาการที่ค่อยๆ ปรากฏ ซึ่งสามารถทำให้ผู้ป่วยไม่สนใจหรือไม่รู้สึกว่าตนเองมีอาการไข้หวัดใหญ่ อาการและภาวะแทรกซ้อน สำหรับอาการเริ่มต้นทั้งสองสายพันธุ์มีอาการที่คล้ายกันเช่นไข้สูงหนาวสั่น และอ่อนเพลียแต่สายพันธุ์ A มีความรุนแรงมากกว่า และมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่นปอดอักเสบ หรือหลอดลมอักเสบมากกว่าสายพันธุ์ B ซึ่งมีอาการไม่รุนแรงทันทีแต่อาจมีอาการน้ำตาไหล หรือตาแดงร่วมด้วย ความสำคัญของวัคซีนป้องกัน เนื่องจากไข้หวัดใหญ่ทั้งสองสายพันธุ์มีความเสี่ยง ที่จะทำให้เกิดอาการรุนแรง ในกลุ่มเสี่ยง เช่นเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้มีโรคประจำตัวการฉีดวัคซีน จึงเป็นการป้องกันอย่างถูกต้องโดยวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ตามฤดูกาลจะครอบคลุมไวรัสหลักๆของทั้งสองสายพันธุ์ และช่วยลดความเสี่ยงของการป่วยหนัก และการเสียชีวิตจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ สรุป ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B มีความแตกต่าง ทางความรุนแรงและการกลายพันธุ์ ซึ่งสามารถทำให้เกิดการระบาดใหญ่ได้แต่ทั้งสองสายพันธุ์ ก็เป็นภัยต่อสุขภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี จึงเป็นมาตรการที่ดีที่สุดในการลดความเสี่ยง และป้องกันอาการรุนแรงจากเชื้อไข้หวัดใหญ่